ลุยกันต่อครับกับอักษรล่า แสน
The Alphabet Thailand ครับ
และรอบนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าไม่มีใครได้เปรียบไม่มีใครเสียเปรียบ
อืม
เพราะคะแนนเท่ากันหกต่อหกคะแนนครับ
ที่สำคัญนะครับข้อละสามคะแนนแล้วนะ
อือฮึ
ต้องมาวัดกันแล้วนะครับที่สำคัญคือทั้งสองทีมต้องมาช่วยกันตรงนี้แล้วนะครับ
เอาแล้วแหละมาดีกว่าครับทีมกอไก่และขอไข
มาเล่ ย มาถึงรอบนี้ฮะที่ทุกคนต้องมาช่วยกันนะครับทั้งทีมกอไก่และทีมขอไข่ ข้อละสามคะแนนแล้วนะครับ
ตั้งใจนะครับทั้งสี่ท่านพร้อมไหมครับ
ครับ
พร้อมแล้วไปดูคำใบ้พร้อมกันครับ
เงียบ
คำใบ้คือ
เงียบเงียบ
เงียบเงียบเป็นคำว่าอะไรได้บ้างถ้าพร้อมแล้วทั้งหมดผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
เฮ้ย
เอา
คำใบ้คือ
อ๋อ
คำใบ้คือเงียบๆ
ครับ
ตอบว่า
กรุณา
อย่าส่งเสียงดังครับ
เงียบเงียบ
ครับผม
อีอีแอกับกายหรูหรา
เฮ้ย นั่งกันนี้มาอยู่หรูเลยมึงเชื่อกูหรูหรู หรูหรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรูหราย้ายสั่ง
เพราะหรูหราไง
เงียบเราเป็นหรูหรา
คือเวลาอะไรมันหรูหรูมันจะเงียบเงียบ
ที่หรูหราต้องเงียบ
อ้าวไม่แน่ครับอาจจะไม่ใช่กรุณาอย่าส่งเสียงดังก็ได้
ครับ
อาจจะเป็นหรูหราอะไรของคุณก็ได้นะครับ ถ้าตอบถูกได้สามคะแนนตอบผิดทีมกอไก่มีสิทธิ์ตอบโดยได้อักษรเพิ่มนะครับ
ครับ
Oh my god
กรุณาอย่าส่งเสียงดังเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เหมือนกับเราเข้าไปในห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ยครับเจ้าหน้าที่ที่ห้องสมุดเขาจะบอกว่าเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีป้ายติดอยู่ว่ากรุณาส่งเสียงดังนะครับ
โอเคทีมขอไข่ทำเพิ่มมาอีกสามคะแนนนะครับตอนนี้เป็นเก้าคะแนน มาถึงข้อต่อไปยังอยู่ที่ข้อละสามคะแนนอยู่นะครับ
พร้อมนะกอไก่ครับตอนนี้เราตามก็อยู่สามคะแนนนะฮะ
ครับ
ทั้งหมดไปดูคำใบ้ครับ
มีแต่ผู้หญิง
คำใบ้คือมีแต่ผู้หญิงครับ
อ๋อ คิดนะครับเป็นคำว่าอะไรได้บ้าง ขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ ยาวมาก
มั่นใจกดตอบได้นะฮะ โอ้โห เสี้ยววินาทีกับการกดตอบ
แต่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
พี่เจตพี่อาครับตอบว่า
แพ้ได้ป่ะเปลี่ยนได้ป่ะ
การประกวดนางงามจักรวาลครับ
การประกวดนางงามจักรวาลเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
สวยสง่ามีแต่ผู้หญิงสูงสูง หุ่นดีฉลาดก็จะโบกมือ สวัสดีค่ะอย่างนี้เลย
แต่ว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อต่อไปคำละห้าคะแนน กอไก่ครับคุณต้องทำให้ได้อย่างน้อยสามข้อ ถึงจะเข้าสู่การคว้าเงินแสนขอไข่ครับสองข้อเท่านั้น
ครับ
ก็จะเข้าสู่รอบล่าเงินแสนทันทีนะครับ
จัดไป
เอาแหละทั้งหมดสี่ท่านครับฟังคำใบ้จากคุณอาร์ตครับ
ใช้ครั้งเดียว
อืม
โห
ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาโอ้กดแล้ว
ไม่น่าเชื่อครับตัวอักษรยังไม่ทันขึ้นเลยทีมกอก็กดตอบซะแล้วเล่นเอาทุกคนเหวอไปเลยครับและดูท่าทางคุณกายจะมั่นใจเอามากๆซะด้วยว่าแต่คำตอบนี้จะถูกหรือเปล่าไปฟังกันครับ
กายกดแล้ว
เอาซิเอาซิ
คำใบ้คือ
เอาซิกระดาษทิชชู่
ใช่
ใช่ไหมคุณลองเอาคุณลองวางคำว่ากระดาษทิชชู่ลองวางดิ
เขียนไม่ถูกแต่รู้ว่าไอ้ตอนท้ายมันชู่มันต้องมีข้างบน มันมีชอช้างชอช้างสระอู้อ่ะ
โทษนะกายโทษนะทำไมทีอย่างนี้มึงเก่งอย่างไรเนี่ย
ก็มัวแต่ไปคิดถึงถุงยางกันผมคิดถึงถุงยาง
ใครใครคิดถุงยางใครคิดถุงยาง ใครคิดถุงยาง
เลยอยู่ตอนนั้น
ไอ้คำเดียวมันมีได้หลายอย่างในฐานะทีมกอไก่คุณกดตอบไปแล้วนะครับแล้วตอบว่ากระดาษเช็ดชู่
ครับ
ถ้าตอบถูกแน่นอนครับห้าคะแนนมาหาคุณ แต่ถ้าเกิดตอบผิด ทีมขอไข่จะได้ตอบโดยมีอักษรเพิ่มนะครับ
ครับ
ตอบมาแล้วนะครับว่ากระดาษทิชชู่ และข้อนี้เพื่อห้าคะแนนนะครับเป็นคำตอบที่
ถือว่าเก่งมากเลยทีเดียวครับทีมกอตอนนี้ทำคะแนนขึ้นมาได้สำเร็จทำให้ตอนนี้ทั้งสองทีมมีโอกาสเท่าๆกันแต่ละทีมต้องการอีกสองข้อเพื่อเข้าสู่รอบล่าแสนข้อต่อไปนี้จะส่งให้ทีมใดขยับเข้าใกล้เงินแสนมากกว่ากันต้องไปลุ้นกันครับ
ตอนนี้เท่ากับว่าทีมกอไก่สิบเอ็ดคะแนน
ครับ
ทีมขอไข่สิบสองนะครับ
ตอนนี้นี่เสมอกันแล้วนะ
ใช่ครับ
โอกาสเท่ากันแล้วนะครับที่จะเข้าสู่รอบล่าเงินแสนนะครับเอาละไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ
ครับ
ข้อต่อไปห้าคะแนนฟังคำใบ้จากคุณอาร์ตครับ
คำใบ้ของคุณคือ มาช่วยงาน
มาช่วยงานสามารถเป็นคำว่าอะไรได้บ้างคิดนะครับผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
เอาแล้วทีมกอที่ทำให้ทุกคนงงอีกเป็นครั้งที่สองแล้วครับเพราะว่าตัวอักษรขึ้นมาแค่ตัวเดียวก็กดตอบซะแล้วและดูท่าทางมั่นใจซะด้วยว่าแต่จะตอบถูกอีกหรือไม่ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
กดเลยเหรอ
กดเลยรู้แล้ว
มาช่วยงาน คุณคิดว่าอะไรครับ
เพื่อนเจ้าสาวค่ะ
แล้วยังไงอ่ะมาช่วยงานเรื่องอื่นไม่ได้เหรอ
ช่วยงานแต่งงานไง ก็ช่วยงานแต่งงานไง
คุณลองวางวางคำว่าเพื่อนเจ้าสาวสิช่วยกัน
สระเอพอ
เพื่อนเจ้าสาวก็ได้ไง
สระอือ
ไม่เลยเหรอ
เออเพื่อนเจ้าสาว
กอไก่ตอบมาแล้วครับว่าเพื่อนเจ้าสาวสำหรับข้อนี้ห้าคะแนนเป็นคำตอบที่
และแล้วมาตีนปลาอย่างทีมก่อก็ทำคะแนนขึ้นนำมาแล้วครับถึงตรงนี้พวกเขาต้องการอีกเพียงข้อเดียวเท่านั้นเพื่อปิดเกมในขณะที่ทีมขอต้องการอีกถึงสองข้อเพื่อยื้อชีวิตดังนั้นข้อนี้ทีมขอจะพลาดไม่ได้ครับ
ข้อนี้อาจจะตัดสินว่าใครจะได้เข้าสู่รอบล่าแสน ตั้งใจฟังคำใบ้จากคุณอาร์ตครับ
คำใบ้ของคุณทั้งสองทีมคือ จริงดิ
ผมขอคำปริศนาครับ กอผู้ปิดเกมขอผู้อยู่ในเกมอักษรมาครับ
ต้องกดเท่านั้นครับพี่อัด จริงดิ
อะไรวะ
กดกด
ตอนนี้ทีมขอกดตอบอย่างมั่นใจครับและเพื่อให้อยู่ในเกมพวกเขาจะต้องตอบให้ถูกเท่านั้นนะครับและคำตอบนั้นก็คือ
กดแล้ว ตอบว่า
ตอบว่า
มหัศจรรย์
ตอบมาแล้วนะครับทีมขอไข่ว่า
มหัศจรรย์ครับ
ครับ
มหัศจรรย์ เพื่อให้อยู่ในเกมต่อนะครับและเป็นคำตอบที่
และแล้วทีมขอก็พลิกสถานการณ์กลับขึ้นมาได้ส่งผลให้ทั้งสองทีมมีโอกาสเท่าๆกันที่จะได้เข้าไปล่าเงินแสนเพราะว่าแต่ละทีมต้องการอีกเพียงข้อเดียวเท่านั้นเพื่อปิดเกมว่าแต่ทีมใดจะสามารถปิดเกมนี้ได้ก่อนกันข้อนี้ชี้ชะตา
สถานการณ์ของกอไก่และขอไข่เสมอกันแล้วนะครับ อยู่ที่คำนี้คำนี้ถือว่าเป็นคำตัดสินใครจะเข้าสู่รอบล่าแสนขึ้นอยู่ที่คำใบ้นี้เชิญคุณอาร์ตครับ
ท่าพระจันทร์
ผมขอคำปริศนาครับ และนี่คือคำตัดสินอักษรมาครับ
กดได้เลยนะครับมั่นใจกดได้เลย ทีมหนึ่งเข้าสู่รอบล่าแสนอีกหนึ่งทีมกลับบ้านครับ
เอาละ
ตอนนี้ทีมกอกดตอบแล้วครับและดีใจจนออกนอกหน้าถึงกับกระโดดโลดเต้นกันเลยครับว่าแต่ว่าคำตอบนี้จะส่งพวกเขาเข้าสู่รอบล่าแสนได้หรือไม่ไปฟังกันครับ
step แรกคือชิงกดไฟได้ step ที่สองถ้าทำได้คุณเข้าสู่รอบล่าแสนทันทีส่งพระเอกฝั่งนู้นไปอ่าน
เอาเลย
ตอบไหมตอบไหม
ตอบว่า
เรือข้ามฟาก
ถ้าเขาตอบผิด
ครับครับ
ทีมเรามีโอกาสตอบ โดยมีอักษรเพิ่มนะครับ
ครับ ยังมีลุ้นอยู่ใช่ป่ะ
นี่ผมต้องลุ้นว่าเขา
หมดหน้าที่ของผมนะครับ
โอ้ย มาฟังเฉลยครับตอบมาแล้วครับว่าเรือข้ามฟากถ้าตอบถูกส่งเจดกับอักกลับไปอ่านบทเลยนะครับ และคำนี้เป็นคำตอบที่ เอาว่าเดี๋ยวต้องส่งนะครับน้องเจดนะครับน้องอักเนี่ยกลับบ้านก่อนละกันแต่ว่าก่อนกลับบ้านนะครับเดี๋ยวต้องกลับไปอ่านบทละครใช่ไหม
ครับผม
ช่วงนี้มีละครอะไรพวกเราได้ชมกันบ้างครับ
ครับชีวิตเพื่อข้าหัวใจเพื่อเธอครับทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งครับผมทางช่องวันครับ
เอาละครับวันนี้นะฮะถือว่าทีมของไข่เราไม่ได้เข้าสู่รอบล่าแสนไม่เป็นไรนะฮะไว้โอกาสหน้ามาร่วมสนุกกันใหม่นะครับ
วันนี้ขอบคุณด้วยครับ
เจดอักครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวตอนนี้คุณผู้ชมครับต้องเบรกกันก่อนครับไม่น่าเชื่อครับว่าเราต้องส่งทีมกอไก่เข้าสู่รอบล่าแสน